ฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีค่ะได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายรวมเจ็ดหลังคาเรือนโดยเหตุนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าขออภัยค่ะโดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม ตุลาคมค่ะที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่สอง บ้านสมสวรรค์ ตำบลโนนทอง อำเภอนายูงค่ะซึ่งเป็นบ้านต้นเพลิงเป็นบ้านของนางบัวทองทิพย์อาจขณะเกิดเหตุนะคะเจ้าของไม่อยู่บ้านค่ะเดินทางไปต่างจังหวัด และจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะยังทำให้บ้านเรือนที่อยู่ติดกันได้รับความเสียหายไปด้วยอีกสองหลังค่ะซึ่งก็คือบ้านเลขที่ ยี่สิบห้า และบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ซึ่งเสียหายบางส่วนดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ค่ะได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายพร้อมกับนำถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคและน้ำดื่มไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ
สวัสดีครับทดลอง ทดลองหนึ่งทดลองทดลองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดลองเสร็จงานแล้วค่อยปรับคืนนะ อันนี้ปรับการ